ขอให้เป็นอีกเกมที่ดีนะครับ งามครับเข้าปะทะงามมาก อ่ะโชว์ท่าดีใจหน่อยเว้ยทำประตูได้แล้ว ดูท่าและสงสัยนำไปจนจบเกมแน่ จังหวะ จังหวะนี้ replay ต้องมาเลยครับยิงสวยแบบนี้ replay ต้องมาครับบอลเนี่ยนะเวลานำแล้วค่อยๆเล่นใจร่มๆ ขอร้องละวะอย่าปล่อยให้มันได้จังหวะไปมากกว่านี้กดดัน โอ้โหโหดแบบนี้นึกว่าพี่เป็นฆาตกร ประตูแรกไม่เป็นไรประตูต่อไปเนี่ยเริ่มจะแย่แล้วนะใจเย็นๆนะแต้มยังนำนะอย่าทำอะไรผิดพลาดอย่าเพิ่งเสียขวัญ ไม่เป็นไรแบบนี้ต่อให้ก่อน เฮ้ยต้องยิงเพิ่มแล้วเสมอแล้วเห็นไหมเนี่ย
Goal scorer for Arsenal in the thirteenth minute, number eight, Henry Rooney.
โอ้โหอ่านเกมได้ขาดฉลาดจริงๆครับ จังหวะนี้โกยังยืนงงๆบอกตกลงพวกเองเล่นแล้วเหรอ งานนี้ดูจากทรงคงชนะแล้วแหละ เฮ้ยเลิกปล่อยให้เขาเล่นฝ่ายเดียวได้แล้วกดดันกันหน่อย ยิงเข้าแล้วไงอ่ะชนะให้ได้กันแล้วกัน เฮ้ยตอนนี้ต้องตั้งใจแล้วนะไม่ควรโดนยิงเพิ่มแล้วเข้าใจเปล่า กดดันให้มากขึ้นกว่านี้อีกสิวะ จังหวะนี้ฮะบล็อกสบายคุณนายชอบใจ โอ้โหลูกนี้ตรงเป็นตรงครับโอ้โหสุดยอด ชัยชนะอยู่ โคตรใกล้เลย
And the goal for Arsenal in the forty-fourth minute, number seven,
เดียว เราต้องมีไหวพริบปฏิภาณกันมากกว่านี้อ่ะต้องเปิดโอกาสให้เขามากไปอ่ะ
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหผลงานมันเนียนตาครึ่งหลังมาขอเอาแบบนี้อีกนะ โอ้ยเซ็งทำไมเราเก่งขนาดนี้วะเนี่ย สวยเหมือนอีกทีมมันตั้งใจส่งบอลให้อ่ะโคตรโหด เกมป้องกันยังไม่แข็งแกร่งพอนะปรับปรุง นี่ไงประมาทก็แบบนี้แหละโหยใส่ให้สุดๆหน่อยดิ สวยสวยสุด วันนี้ร้านไหนกี่โมงฮะยิงแบบนี้บอกทีเฮียจะไปฉลองด้วย โอ้โหดูท่าแล้วไม่ น่าจะมีปัญญาบุกเราได้อะนะ
Goal scorer for Arsenal in the fifty-third minute, number seven, Cristiano Ronaldo.
สบาย รู้สึกว่าทีมเราโดนกดดันมากไปแล้วนะเนี่ย เข้าได้แจ่มแชมป์แน่นอน ท่องจำไว้อย่าปล่อยให้ใครว่างอย่าเปิดจังหวะให้เขาเด็ดขาด เฮ้ยนะเฮ้ยโฟกัสการป้องกันหน่อยดีเสียจังหวะเยอะไปเดี๋ยวแพ้ โอ้โหลูกนี้ยิงสวยอย่างกับนางงามจักรวาลโอ้ยเชื่อแล้วครับโหดจริงแผนพังแล้วเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะครับเกมมันยังไม่จบ โอ้โหเมื่อกี้เกือบชนะแล้วนี่เซ็ง การส่งแบบนี้เนี่ยนะมันก็อุ้ยส่งดีๆแบบนี้เนี่ยพี่รักพี่หลง ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ได้เอง ประตูที่สามนะครับแฮตทริกไปเรียบร้อย ดูท่าและสงสัยนำไปจนจบเกมแน่ ยอดเยี่ยมกระเทียมทอด ขัดขวางมันก่อนจะยิง มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะการปล่อยให้เขาแฮตทริกเนี่ย เฮ้ยต้องยิงเพิ่มแล้วเสมอแล้วเห็นไหมเนี่ย ต้องป้องกันให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับ โอ้โหยิงแบบนี้แฟนๆร้องกันคอหอยแทบแตกโอ้โหวันนี้มันเป็นวันของเราจริงๆเลย ผลก็อย่างที่เห็นนะนะครับชนะอีกแล้วว่า